สำนักพิมพ์ Read Comics 50 เรื่องหลอน ตอน ผีในวัง เรื่องหลอนจากในวัง ทั้งวิญญาณเจ้านายที่มาดูแลลูกหลาน วิญญาณอาฆาตที่ถูกจองจำ เรื่องลึกลับจากสถานที่ต้องห้ามที่คนทั่วไปไม่เคยได้รู้มาก่อน ผีในวังตอน พระที่นั่งเวหาจำรูญ ถ้าข้าได้เป็นมหาดเล็กในวังแล้วก็ อ๋อ ข้าจะยอมแลกสิ่งที่สำคัญที่สุดของข้าเลย แล้วก็จะถวายน้ำอาหารทองคำให้กับเหล่าวิญญาณทั้งหลายในวังด้วย ได้โปรด จากนั้น4 ปี โอ้ นี่ไง คนเมื่อกี้ ฉันก็ได้เป็นมหาดเล็กจริงๆ โอ้ นี่ไง นี่ชาย ข้าจะเตรียมของไว้แก้บนให้นะ อ๋อ ยังไม่ต้องหรอกพี่หญิง ตั้งแต่เป็นมหาดเล็กอ่ะข้าก็ไม่ค่อยว่าง เวลาเนี้ยข้าอยากเตรียมพร้อมเข้าวังมากกว่า ของแบบเนี้ยอย่าไปเชื่อมากก็ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดอะที่เจ้าให้สัญญาไว้อ๋อโอ้ยโอ้ย ใครมา โอ้อ้าวเจ้าเป็นใครนะ วืบโอ้ยโอ้ยมีด ข้าขอรับไปแล้วนะโอ้อย่า เอ้าอะไรอะ พี่หญิงฟึบโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยดาบมาแล้วว้าก อ้าว ตื่น โอ้ยอ๋อฝันไปเหรอเนี่ยโอ้ย เหมือนจริงอะไรเช่นนี้ ชาย ฮะ ฟึบอ้าวมาแล้ว อ้าว พี่หญิง ก็ข้าฝันร้ายถึงพี่อยู่พอดีอ่ะ พรุ่งนี้เราไปแก้บนกันเถอะนะพี่ ตุบ อ้าว ทำไมเอียงมาซบอ่ะ พี่หญิงพี่หญิง ทางโอ้โห ก โอ้ย อุ้ย ทำไมหัวไม่มี ช้าไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ อุ้ยมาข้างหลัง ของสำคัญของเจ้า ข้ารับไปแล้วนะ หาง <laughs> มาไม่ อุ้ย อะไรอ่ะ ทำไมหัวพี่หญิงมาเงี้ยโอ้ยยังหลอนน่ะน่ากลัวมาก ที่ไปสัญญาตอนแรกเหรอ ว่าถ้าได้เป็นมหาดเล็กในวังแล้วก็ข้าจะยอมแลกสิ่งสำคัญที่สุดของข้า นี่คือ สิ่งสำคัญที่สุดเหรอหัวเหรอ โอ้ย มาดูเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมาดีกว่าเด็กๆเนี่ย มีเรื่องเล่าว่า ในพระที่นั่งเวหาจำรูนช่วงหัวค่ำ มหาดเล็กคนหนึ่งเดินลงมาจากเข้าเวรเพื่อจะอาบน้ำแล้วเข้านอน แล้วเห็นคนใส่ชุดเครื่องแบบมหาดเล็กนั่งอยู่ จึงคิดว่าเป็นเพื่อนข้าราชบริพารด้วยกัน แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ กลับต้องผงะและตกใจสุดขีด เพราะคนที่นั่งอยู่นั้น ไม่มีหัว โอ้ย เห็นว่าเป็นเรื่องในวัง โบราณโบราณนึกว่าจะได้เจอกับอเจ้าซะละ <laughs> ฟังต่ออีกเรื่องแล้วกันครับ ผีในวังตอน พระราชวังต้องห้าม เอาเดินเร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวก่อนชิน โอ้ยถ้าพวกทหารจับได้จะทำยังไงล่ะโอ้ยจะถูกจับได้ก็เพราะเจ้าช้านี่แหละมาเร็ว สวนข้างบ่อน้ำเคยเป็นที่ที่ข้าชอบเมื่อตอนวัยเยาว์ เราไปเล่นด้วยกันบ่อยๆ แต่แล้ว วันหนึ่ง พวกเราถูกจับได้ โอ้ยเจ้าสองคนนั่นน่ะอย่าหนีนะ ข้าวิ่งหนีสุดชีวิตไม่หันหลังมองเพื่อนของข้า แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ถูกจับได้อยู่ดี นั่นคือเรื่องทั้งหมด ที่ข้าจำได้ ผ่านไปแล้ว10 ปี ข้าก็ได้เข้ามาทำงานในวัง เน่ มีบางอย่างกำลังเรียกหาเจ้า ระวังบ่อน้ำไว้ให้ดี ฮะ อุ๊ย นางคนนั้น นางสนองพระโอษฐ์ของพระนางซูสีไทเฮานี่นา ฮะ โอ้ย นางทักเจ้างั้นเหรอ งั้นก็ระวังตัวไว้หน่อยนะฉิน อะไรบางอย่างเหรอ บ่อน้ำ ฮะ ฉิน ฮะ อ๋อ อ๋อ อุ๊ย บ่อน้ำ ฉิน ทำไมล่ะ อ๋อ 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 ข้าได้ยินเสียงจากในนี้ ทำไมถึงทิ้งข้าไว้คนเดียว พาง โอ้โอ้ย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  ในบ่อน้ำอ่ะ ปึ๊บ <laughs> อุ้ย ดึงลงบ่อเลย เจ้าหนี พึง อุ้ย นี่เพื่อนใช่ไหมเนี่ย ผลักข้าลงบ่อ โอ้ อ้าว อ้าว เจ้าไม่หันกลับมาช่วยข้า ทิ้งข้าไว้ โอ้โอ้ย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  อ่ะ เสียงใครนะ มันดังมาจากแถวบ่อน้ำ นั่นไง ชิน พางเอา ชิน ตายเลย โดนดึงลงบ่อตายเลยอ่ะ ฮะ ตามมาล้างแค้นอย่างนั้นหรือ เราควรทำอย่างไรดีคะ ปิดตายมันซะ และห้ามใครเข้าใกล้บ่อน้ำนี่อีก บ่อก็เลยถูกปิดตายเลยเหรอ อ๋อ ตอนแรกไม่รู้นะ เนี่ย ที่ฉินวิ่งหนีไปอ่ะ เขาหันหลังวิ่งหนีไปเลยอ่ะ ในความเป็นจริงอ่ะ เดี๋ยวหาก่อน ผลักเพื่อนตกบ่อไปก่อนเหรอ แล้วก็วิ่งไป เอาตัวรอดไปอ่ะ โอ้ย โดนตามมาเอาคืนเลยอ่ะ โอ้โหเล่มนี้50เรื่องผีในวังเนี่ยเห็นไหม สารบัญอ่ะจะบอกเลย ว่าวังที่ไหนบ้าง50เรื่อง อ่านจุใจ เด็กๆถามว่าซื้อที่ไหนนะครับมีขายหมดเลยที่ร้านหนังสือในห้างก็มีนะครับC1 Book นายอินก็มี บ้านใครอยู่ใกล้โลตัสบิ๊กซีนะครับเข้าไปดูร้านหนังสือเลยมีอยู่ หรือว่า นี่ ใน Facebook ก็มีนะ Facebook Read Comics กับ Facebook 50เรื่องหลอนลองเข้าไปดูนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ สนุกดีอ่ะชอบชอบ เหลืออีกกี่เล่มเนาะจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> แล้วคราวหน้าค่อยมาฟังกันใหม่กันแล้วกันครับคลิปนี้พี่ทองดีไปละสวัสดีครับเด็กๆ